อย่าเหยียบรองเท้าหนูนะ เดินอีก งั้นเดี๋ยวฉันจะขอไปกินหนูด้วยนะ แล้ว กินแค่สองคำสามคำเอง
แต่มันชอบเด็กเห็นปะมันชอบเด็ก
หนูคือเด็ก
ใช่มันชอบเด็ก
มันไม่ชอบผู้ใหญ่
ใช่มันไม่ชอบผู้ใหญ่
แต่เธอเป็นผู้ใหญ่
น้อง
เธอ มันจะกัดเธอแล้ว
ไม่กัดค่ะ นี่ชื่อ ชื่อน้องเล็ก น้องเล็ก ดูน้องเล็กตัวเล็กมากเลยดูดิ
มันคือ
วาย
ถ้าถ้ามันโตนะหนูจะเรียกว่าพี่โต ไม่ใช่พี่เล็ก
พี่ตัวโตแล้วไม่ใช่พี่ ไม่ใช่น้องเล็กแล้ว
ไม่ใช่ มันคือพี่เล็ก
พี่เล็กเหรอ เล็กตรงไหน หางเล็ก <laughs> หางเล็ก
หรือว่าขนาดกลางจะเป็นตัวใหญ่ ถ้าข ขนาดซ้ายขนาดขวาจะเป็น
มันชอบเด็กเลยมันไม่ชอบ
ตัวเล็ก
อย่าไปเล่นในกองไม้